สวัสดีจ้า มาเบิ่งผู้บ่าวน้อยขัวบักหอย ได้บ่ ได้บ่ผู้บ่าว โอ้ จั่งใดจั่งได้พากันมาขัว
โอ้ย
มันมีบ่ แต่เก่ามันมีบ่
ลงมาเสียหญ้าเห็น
บักหอยทรายตัวนี้ เขาเจ้าเอิ้นว่าบักหอยทราย
บ่
บ้านเฮาเอิ้นบักหอยทราย มันคือบักหอยจูบนี่เนาะ ตอนนั้นน่ะ
ซาวขึ้นไปมื้อนั้น เห็นมัน มันไข่ดีดีกันเด้
แม่นบักหอยอันนี้มันไข่ มันซ่างมีตลอดเนาะ
จังหวะ
เนาะ เฮ้ย ฮ้อน เอา เอาอีหลีเลย
เอา
เอา เอา เอา
ไปไสซุมื้อคือบ่ค่อยเห็น
อยู่เฮือนนี่ล่ะ
เอ้ย อบผิวอยู่หั่นเนาะ
นั่นเด่นหน่วยหนึ่งมันเน่าบ่ จักสิไปไสมันฮ้อน ออกไปไสก็ฮ้อน
ฮ้อนนี่
โอ้ย หมาตัวนั้นก็มานอนดี
มือก็ซ่า ยามันไหล มันสิเซาง่ายบ่บุญ
เดี๋ยวมันก็เซาดอก
แม่นบ่
หอยทราย